นี่เขาถ่ายเขาแต่งงานกัน เอาให้มันจบคลิปเลย
นี่ช้างหน้าสวยมาก นี่ไม่เห็นช้างเรามามาก
โอ้ยเดี๋ยวปล่อย แต่ไอ้พึ่งมันยังไม่เคยมา ชอบมากเลยอ่ะ
เขา
ใช่มันเป็นภูเขา
แล้ว
แล้วแบบ
ตรงไหน
โอ้บรรยากาศมันใช่อ่ะ
มาก
ถ้าใคร ไม่ดีอะไร อยากจะ บรรยากาศดีๆนะคะแนะนำมาที่นี่ได้
ลงตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรา ถึงแล้ว
จอดตรงไหนอ่ะ
โอ้ยใช่บอกนู่นทางจอดทางลง
อ๋อ
ถึงแล้ว
เขามีไฟโอ้ยบ้านเขาอยู่ โอ้ยมึง
มันดุมีหมาด้วย
ปะเฮ้ยมากเลยอ่ะห้ามจับ
ตรงนี้แหละ
ก่อนนะคะ
ดูกัน
บิวไม่เอาหอยเหรอ
เอาหอยมีอยู่แล้ว ถือมา พาไปดูนะ
ไปอากาศนะ
ที่นี่ เมื่อก่อนนี้บิวก็ไม่เคยมาปล่อยที่นี่นะแต่ว่า มีพี่พามา
บิว
ว้าย <laughs> อย่ากัดนะ
อย่านะ ใจเย็นลูกแม่มาปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยหอยเออไม่กัดไม่กัดนะลูกนะ
ดูดิเขียว งดงาม
นี่ห้ามสัตว์จับน้ำ
ห้ามสัตว์จับน้ำจ้า
ห้าม
ห้ามสัตว์เนี่ยจับนะ
สัตว์น้ำไอ้บ้า
แล้วพาไปปล่อยอุ้ยวันนี้น้ำมันขึ้น
มัน
ครั้งที่แล้วมานะน้ำมันไม่ได้ขึ้นขนาดนี้
แกะหอยก่อนไหม
ตรงนี้มาปล่อยได้ เขาบอกว่า เป็นเขตห้ามจับสัตว์น้ำแต่ว่า
เดี๋ยวก่อนนะมันไปเขตยังไงวะสัตว์น้ำก็ว่ายออกไป
นี่ตรงเนี้ยหมายถึงตรงนี้
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบริเวณรอบนอกนะคะก็เห็นมีคนแบบมาตกปลามาอะไรอย่างเงี้ย
สัตว์มันก็ว่ายออกไปอยู่แล้วป่าวะอย่างเงี้ย
เอาเหอะบ่นมาก
ไม่ใช่แล้วสัตว์มันว่ายออกไปก็โดนจับ
มาทำบุญ
รู้เนอะมันเป็นเขตแบบ
มันบอกว่าปล่อยหอยขมจะช่วย ทิ้งความขมขื่นได้
อุ้ยมันจะรับน้ำหนักมึงกับกูไหวไหมเนี่ย
ไหวสิครับ
อ่ะ เอานั่งลง
เราซื้อมาถุงเดียวปล่อยด้วยกันได้ <laughs> อีพึ่งมันงก เห็นหอยไหม
เฮ้ยมึงส่องอันนี้สิ หอย
<laughs> นี่ เดี๋ยวไปปล่อย
อ่ะจับสิ จับนี่ดิ
ให้พึ่งมันให้เราแบบ
จับตรงนี้
ให้เราอัดวิดีโอไปเลย
นี่อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศที่อื่นอีก
ไป ความทุกข์
ไปละความทุกข์โศกไปเลยออกไปเลยไอ้พวกความขมขื่นทั้งหลาย
โศกโรคภัย
อ้าวอุ้ย
อุ้ย เก็บขึ้นมา
อุ้ยหอยลอยๆนี่แสดงว่าตาย หอยตายแล้วเหรอ
คงจะเป็นอย่างนั้น
เออ ไม่เป็นไร เราจะไม่มีความทุกข์อีกแล้วนะจ๊ะ ไป หุยพึ่ง ยังปล่อยไม่หมดอ่ะ
ยังมีอีกเหรอ หอยไม่อยากไป
แป่ว ไปแล้ว
หอยอยากอยู่กับแม่เหรอลูก
อ่ะ
อ่ะใส่มา โอ้ยใส่สิลูกให้ตรงให้ตรง
<laughs> ขอล้างมือหน่อย โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศสวยๆตรงนี้กันดีกว่า
สวยมาก ที่เห็นมาแวบหนึ่งมีหมอก
ดูท้องฟ้า อุ้ยวันนี้อากาศดีนะเนี่ย
แล้วอิน จุ
ดูท้องฟ้าท้องฟ้า
อุ้ยได้ชัว
ดูชอบมากเลยอะ
ดูเราเขาควรถ่ายรูปไหมอะโทรศัพท์เขาอยู่ไหน
จะชวนถ่ายรูปคืออัดวิดีโอไม่พอจ้า
ไม่อันนี้จ้า
เออ
มีสองอันค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับมัน เดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงที่สวยๆดีกว่า
ควร โอเคอะใส่
บรรยากาศแบบนี้มันแบบ
มันชิลเวอร์
ถ้าเกิดว่าแบบ
ปรากฏว่าขึ้นมารถโดนชิลไปแล้ว
ใช่มันชิลมากๆ เมื่อก่อนนี้เคยมา ตั้งแคมป์ กับคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
สมัยที่คุณพ่อคุณแม่ยัง
ไม่มีถังขยะนู่นบิวถือไว้นะเดี๋ยวบิวหย่อนใส่ถังขยะนะ
รักกันดีอยู่
เดี๋ยวเราเพิ่งขี่ไป
มีหมาดุด้วยล่ะ
ใช่ที่มัน โอเคนะ
เอาเลย เดี๋ยวก่อนขึ้นมอไซค์ก่อนนะ
ทำไมดุจังวะ โอ้โหถุงนะบิว
โอ้ โทษทีจ้า ตรงนี้มันสงบมากเลย มันไม่มีคนเลยอะไม่มีคนเลย
ใช่ หมามันก็เลยเห่าเรา
เราใช่คนหรือเปล่า
ไม่มี กินขยะกันจ้า
ทิ้งขยะกันนะคะ จะ5 นาทีแล้ว ปึ๊บ ไปเลย
แว้นต่อ จ้าเรือค่ะ
อุ้ย
อุ้ยดูลิงดิลิงเก็บเลย
รถบีบแต่เรา
ถนนระวังลิงลูก เฮ้ยลิงเห็นลิงตัวนี้ตัวนี้ จะเอ๋ เฮ้ยเธอลูกลิง
อุ้ยลิงเยอะจริงๆด้วยอ่ะ เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบิวมันจะวิ่งไหมอะ
ไม่หรอกค่อยๆขี่
แต่ละกระโดดเป็นอยู่บิวดูต้นไม้ดิ บิว
เออ ทีนี้ทำเหมือนไม่เคยเห็นลิงเว้ย
เห็นแต่มันใกล้มากเลยอะ
เอ้า
เขาสามมุกยังไม่ใกล้อุ้ยไม่ใช่สายไฟ
มาค่ะสามมุกก็แบบนี
แต่มันไม่ใกล้ขนาดนี้อะ
้
ลิงที่นี่ดูมีคุณภาพกว่าเขาสามมุก ลิงเขาสามมุกดูแบบ
ใครเคยไปเขาสามมุกมั่ง มันเถื่อนมากเลยนะ
ลิ งเขาสามมุกมันจะดูโทรมๆเหมือนป่วยๆ
เอ้ยเฮ้ยแต่ว่าเคยไป
แล้วตะกะด้วย
ใช่ เคยไปครั้งหนึ่งมีขโมยเหล้าด้วย
โอ้ยอีเวนต์ที่ก่อนไปเอาเลย ที่แล้ว โดนเลย
เออ
มัน มีลิงมาดักหน้าก็ดึง โอ้ยอากาศดีมากอ่ะ
เย็นมากอ่ะโอ้ยอากาศมันสบายมากเลยอ่ะ
มันเป็นภูเขา เหมือนที่บ้าน
คือแบบ มันเหมาะกับมาชิลจริงๆ
ต้องมีรถแล้วก็มาแบบปิกนิกกันอ่ะ
ใช่
นี่เขาถ่ายรูปแต่งงาน
<laughs> ผ่านมาทางเดิมอีกแล้ว มาถ่ายรูปกันอยู่ จริงๆเนาะถ้าเกิดว่ามัน อากาศวันนี้มันดี ชอบแบบนั่งรถ
อากาศหมาดูหมอกดูหมอก
ฟิลมากกว่า มันได้ feel มากกว่าไอ้นี่จริงนะ มากกว่า ขับรถบางที อากาศแต่แบบเราไม่ได้รับอากาศ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน
เขาเนาะ
เออ ถึงแล้ว
ได้เลย เบรกแม่งจะพาออกแบบ
อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ ดูดูดู นี่มันใช่เลย ตอนนี้ กี่โมงแล้ว6 โมงแล้วมั้ง
ตอนนี้ก็สวยเนาะตอนนี้มันก็ปล่อยได้เนาะ
มันเป็นหมอกมากเลยอะ วันนี้อากาศมันดี ตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วเนาะ แบบ
อืม
พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลย เดี๋ยวไว้วันหลังไปอัดวิดีโอให้ดูตรงเกาะลอย ที่บิวชอบ ไปอัดวิเอ้ยไม่ใช่ บิวชอบไปนั่งดูพระอาทิตย์ตก มันใช่
อุ้ยเข้าได้อ่ะ
อ่ะแน่นอนเนี่ย <laughs> ดู
มันเข้าไม่ได้ตายเลยอะ
เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเล่นกับครึ่งก่อนนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย